เทเรกลำบากนี่นะพี่นะ จะไม่ตีเราจีบกันไม่ไม่ไปเที่ยวฮันดิ แค่รถเกลืองกัน รถเกลืองไรนี่ไปกันฝนตกเปียกจ้า นี่ว่างนี่อย่างจัวเลยได้จ้างรถทีบกันหนึ่งแล้ว
เออแกตกตีบกันแล้วเลย มึงจำได้ไหมคืนนั้นเด็กกูป้ามึงไปนั่งแลดูราหน้าโรงนั่งลุง
คืนเดี๋ยวฉันเจอลูกจีนในฉันจ้องบอกเจ๋
เออเนี่ยล่ำไม้หนึ่งกันใช่
มันเลย บาดหลวกก็เลยกูเด็ดพวกนี้
นั่น ติดเจียไหมลูกกิน
เนี่ยล่ามหูน้ำจิ้มเปรี้ยวอีตายโอ่ง
อ๋อ
แล้วป้าจุ่มลูกจีนเนื้อน่ากิน
ก็แล้วเออ มันกล้ารุนเฉยอะไรนู้น บาท หันเบียร์เรื่องมังไหม
ใช่อะ
พี่ไม่นี่เจอเจอหน่อยใจได้สักทีมันก็ร้องเลย กูเว้นดมเว้นหนุ่มมึงแหละกูอยากดมเปล่าหน่วยห้าบาท จริง นมเปล่าหน่วยที นมเปล่าหน่วยที นานใจมู่หลอมาอีกถึงแล้วอัน นมเปล่าหน่วยที
ฮอทดอกอันที่ เคยพวกเรามันยี่ห้อรถ
ยี่ห้อร้อย
อันติส อันเต่าติส
เดี๋ยวแต่เวลามันโตโยก็ดู
มันอีโตก็จักเต่าใด ตึงโตกับกูแม่โย
โย
กูแม่โย
โย
กูแม่โยนี่
โย ใช่
โย
อ่าได้โยแล้วไปแม่ไปนอน
การบ้า ฉันบอกแล้วว่าเตรียมโยฉันไปไกลปื้อแล้ว ฉันบอกเตือนโยว่าหนึ่งสัปดาห์ฉันให้พวกเอาสองวัน วันที่มีสระอุลงตาย เข้าใจไหม วันไรมั่งมีสระอุลงตาย
วันจุก
วันไรเลย
วันพุธ
วันนี้วันเสาร์ค่ะ ไม่มีสระอุ
ข้าก่อยเอาตีทิพจ้องหลวงแล้ว
ค่ะไม่มีสระอุ
มีลังวันเจ้า
วันไหนเลย
วันอาทิตย์
มาทั้ง เดี๋ยวนะไอ้ฮาฮาจ้องที่ตัวรอยเนื้อหึง โตกเลยโตกคนดวงดีโตกเป็น คิดแล้วพอโตกเบอร์ปั๊บพี่น้องมากันเต็มบ้าน มันไม่ละกูใกล้เม่นเคยหล่อมาสักเจ้านึง ก็โยโบลยตายเมียน้อยอย่างกัน
พอไอ้เนี่ยหนุ่มยังเมียน้อยกันน่ะนี่
พ่อมาธรรมดาไปหรอกยกจ้างคุมนิยมไม่เมียน้อยเจอแต่เออ มึงเงินเหวยแย่เพื่อนอยากให้แย่ พอนี้แหละลงรู้ลืมมัน ก็คุมพ่อเพียงเนอะ คนเราตามประดำรัฐนายล่วงหวาพ่อเพียงได้ถูกเรื่องไม่ใช่เต่าแต่เรื่องตำกระเซ็ด เรื่องเมียฮะไปพ่อเพียงก็ได้เกิดโลกให้พ่อเพียงได้เมียพ่อเพียงกินข้าวพ่อเพียงนอนได้พ่อเพียงพ่อเนี่ยโยบาย แต่บ้านเราไม่กล้ารู้จักพ่อเพียงนั้นเหมือนมึงอ่ะเมียน้อยเนี่ยจนมีตายโอ่งอ่ะเมียน้อยอ๋อไม่เกี่ยว ไม่แก่ฮะกูไม่อ่ะเมียน้อยก็แก่กูรวยขึ้นนี่ มึงอ่ะ จะเมียล่วงปันพฤติไม่เอาไม่ร้อยเมียล่วงจริง เมียน้อยกันได้ นอนบ้านเมียน้อยอ้อมระว่าจักป้าใช้น้ำยาปรับป้านิ่มเรียบร้อย บ้านเมียล่วงไงแล้วกูไปยืนเลยแต่ว่าจักป้าหนวดเอากับตีน มาไม้แควบจักกับรำโอ้ เมียล่วงมึงเออ บ้านเมียน้อยหน้าไป ขนาดว่าเราไปแบบเหนื่อยหิวไปนี่ไปตึงไม่เจ็บพอกินข้าวมันแรงจนเอ็มปนคอยเมียน้อยเนี่ย ป้าน้องจ๋าน้อง